ครับก็นี่ก็เป็นสองแนวแหละครับในการเคลื่อนไหวเนี่ยความหมายที่เรียกว่าสองแนวเนี่ยนะครับขบวนการล้มเจ้าเนี่ยครับความจริงเนี่ยเป็นขบวนการที่มีมานานแล้วเป็นความคิดของกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งไม่ยอมรับการมีอยู่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้หลักคิดของเขานะครับว่าทุกคนที่อยู่ในสังคมสังคมหนึ่งเนี่ยจะต้องมีความเท่าเทียมกันเพราะเมื่อมีความหมายแห่งความเท่าเทียมสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยดูจะมีลักษณะความเป็นพิเศษเขาจึงต่อต้านและไม่เห็นด้วยนะครับแต่คนเหล่านี้เนี่ยครับไม่มีเงื่อนไขหรือไม่มีประเด็นโอกาสในการที่จะออกมาเคลื่อนไหว
ค่ะ
จนเกิดเรียกว่าเหตุการณ์ประจวบเหมาะนะครับก็คือการเคลื่อนไหวของนปช.คนเสื้อแดงแล้วก็คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับเปิดกระบวนการการเคลื่อนไหวแล้วต้องการแนวร่วมก็ไปดึงคนกลุ่มนี้มาคนกลุ่มนี้ก็รอจังหวะอยู่แล้วที่ไหนมีมวลชนหนาแน่นมีกลุ่มคนจำนวนมากก็โดดเข้าไปเคลื่อนไหวนะครับหลังจากเคลื่อนไหวเนี่ย ประเด็นของคุณทักษิณที่หยิบยกมาโดยตลอดก็คือการร้องขอพระบารมี องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ลงมาช่วยคลี่คลายปัญหาตัวเองทีนี้ต้องย้ำกันว่าความผิดหรือปัญหาคุณทักษิณเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากคำพิพากษาของศาลซึ่งเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับคำพิพากษาของศาลเนี่ยครับทางที่เมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะทางรอดคุณทักษิณมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
คือจะต้อง มีการนิรโทษกรรมซึ่งต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โตผู้คนก็จะคัดค้าน
อืม
ทางที่สองนะครับก็คือการอภัยโทษซึ่งก็มีกฎเกณฑ์มีระเบียบมีหลักการกันว่าจะต้องทำยังไงแต่หลักสาระสำคัญก็คือว่าผู้ที่รับโทษเนี่ยนะครับหรือผู้ที่ถูกคำพิพากษาต้องกลับมารับโทษจริงก่อน
ค่ะ
กลับมารับโทษจริงติดคุกจริงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจึงสามารถที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้โดยต้องขอด้วยตัวเองหรือญาติพี่น้องหรือผู้มีส่วนได้เสีย แต่กรณีคุณทักษิณก็มีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ และเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบดังที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับจึงทำให้ขบวนดังกล่าวเนี่ยนะครับขยายความต่อไปทันทีว่า
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เป็นการเลือกที่รักมักที่ชังแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ปกติและไม่ช่วยไม่ดูแลคุณทักษิณทั้งๆที่โดยความจริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่เกินพระราชอำนาจตามกฎหมาย
ค่ะ
พระราชอำนาจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยครับ พระองค์ท่านเป็นพระประมุข ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับ และต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเหมือนคนไทยทุกคน
ค่ะ
หน้าที่นะครับหรือสิ่งที่เป็นพระอำนาจที่พระองค์ท่านจะทรงทำได้
อืม
ก็จะเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น
อืม
เพราะอยู่ๆเนี่ยนะครับกฎหมายไม่ให้เงื่อนไขว่าจะไปพระราชทานอภัยโทษได้หากคนไม่มาติดคุกไม่มารับโทษก่อนเนี่ยนะครับก็ทำไม่ได้แต่สิ่งเหล่านี้ครับก็ไปขยายทีนี้ขยายเชื่อมโยงกันไปเชื่อมโยงกันมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดกลายเป็นประเด็นปัญหาขึ้น พร้อมๆกันนั้นเนี่ยนะครับในแง่มุมของการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ กลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็สร้างงานทางวิชาการขึ้นนะครับแล้วก็ยึดโยงสิ่งเหล่านี้ไปที่นักวิชาการนักคิดนักเขียนจากหลักคิดที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่า คิดกันว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เหมือนกับบุคคลธรรมดาต้องเหมือนบุคคลธรรมดาเพราะนั้นจึงจะต้องสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้
อืม
จึงสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้เหมือนกับบุคคลธรรมดา นี่คือหลักคิดของบุคคลเหล่านี้ที่กำลังเคลื่อนไหวกันอยู่ ที่เราต้องกลับมาดูคุณบุรดมครับท่านผู้ชมว่า ในความหมายของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับกับสังคมไทยนั้นนะครับ
ค่ะ
เรามีความหมายแท้จริง เหมือนอย่างที่บุคคลเหล่านี้พูดหรือไม่นะครับพระองค์ท่านนะครับควรจะมีสถานะ
อืม
เป็น เหมือนกับบุคคลธรรมดาทั่วไปเหมือนที่คนเหล่านี้คิดหรือไม่นะครับเวลาคนเหล่านี้คิดก็บอกว่านี่แหละหลักประชาธิปไตยคุณค่าของความเป็นคนต้องเท่าเทียมกันหมด
ค่ะ
นะครับผมก็อยากจะย้อนลำดับความไปนะครับว่า ประเทศไทย700ปีเนี่ยนะครับมาจนถึงปี 2475 ซึ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะครับ ปกครองมาด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับหลักอันเป็นสาระสำคัญของการปกครองในระบบนี้ก็คือว่า พระราชดำรัสของพระเจ้าแผ่นดินหรือองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นกฎหมายนะครับ พูดคำไหนแล้วคำนั้นเป็นกฎหมาย นะครับนี่เรียกว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่ในขณะเดียวกันนะฮะถึงแม้ว่า พระเจ้าแผ่นดินหรือองค์พระมหากษัตริย์จะมีอำนาจสูงสุดเนี่ยนะครับแต่ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะมีกฎหมายควบคู่มานะครับและภายใต้กฎหมายเนี่ยครับก็จะมีกลไกการปกครองเนี่ยมาตามปกตินะครับ
ค่ะ
กลไกการปกครองก็มีการประชุมปรึกษาหรือเพียงแต่ท้ายที่สุดเนี่ยอำนาจการตัดสินใจก็จะอยู่ที่องค์พระมหากษัตริย์ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านภัยพิบัติเนี่ยนะครับมาอย่างสาสากัน โดยทั่วไปเนี่ยเราจะรู้กันว่า เราเนี่ยเสียกรุงมา2ครั้ง นะครับ คือครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะครับการเสียกรุงครั้งที่1เนี่ยนะครับเรามีพระมหาราชนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยนะครับได้ถูกนำมาสร้างเป็นหนังโด่งดังแล้วก็ทำให้เยาวชนคนไทยได้เข้าใจอย่างซาบซึ้งว่า องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าเนี่ยนะครับได้ทรงทุ่มเทชีวิตนะครับทรงมีทัศนวิสัยทรงมีความรู้สึกในการรักชาติรักความเป็นไทยและนำพาบ้านเมืองไทยเราเนี่ยมาอย่างไรก็ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดนะผ่านหนังสมเด็จพระนเรศวร การเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยนะครับ ผู้ที่กอบกู้ เอกราชนะครับก็คือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็แบบเดียวกันนะครับทรงเสียสละ
ค่ะ
อย่างยิ่งยวดในการที่จะนำพาประเทศไทยเราให้พ้นจากภัยพิบัติ แต่ สิ่งที่ผมอยากจะขยายความแล้วก็อยากจะลำดับความให้เห็นเนี่ยนะครับว่า ในการเสียกรุงครั้งที่1กับการเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การเสียกรุงครั้งที่1เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการยกทัพมาของกษัตริย์พม่าเนี่ยนะครับในขณะนั้นเนี่ยคือพระเจ้าชนะสิบทิศนะครับหรือพระเจ้าบุเรนองนะครับเป็นทัพกษัตริย์รบกันแบบกษัตริย์เนี่ยย้อนรอยไป400 ปีก่อนเนี่ยนะครับ เมื่อมีการเจรจาให้ยอมสวามิภักดิ์เป็นเมืองขึ้นนะครับทุกอย่างก็จะจบลงด้วยความเรียบร้อยที่บาดเจ็บล้มตายกันแล้วก็ไปตามสมควรแก่เหตุ แต่ในการเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยนะครับ กษัตริย์พม่าที่ยกมาเนี่ยนะครับ เราเรียกว่ากระทำย่ำยีกวาดล้างเข็นฆ่าเผาผลาญนะครับ
ค่ะ
ชนเผ่าไทยเนี่ยนะในทุกเมืองที่ทัพพม่าย่างเหยียบไปและทำลายให้ราบเป็นหน้ากลอง
อืม
ความหมายของการทำลายให้ราบเป็นหน้ากลองเนี่ยนะครับผมอยากจะย้อนกลับไปให้ดูว่าในปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าท่านติดตามข่าวเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้พบได้เห็นแล้วจะรู้อยู่ได้ตลอดเวลาก็คือว่าในประเทศพม่าเนี่ยนะครับ จะมีการต่อสู้ของคน ชนกลุ่มน้อยเนี่ยจำนวนมากและบ้านเมืองเนี่ยก็จะไม่ค่อยอยู่ด้วยความสงบนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่เกิดภาวะอย่างนั้นขึ้นในประเทศพม่านะครับเนื่องจากว่า ตอนที่ปกครองในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยนะเผ่าพม่าเนี่ยนะครับ เป็นเผ่าที่เป็นนักรบแล้วก็ย่ำยีบีทา ชนชาติอื่นๆซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในดินแดนผืนนั้นไม่ว่าจะเป็นชนเผ่ามอญ
อืม
นะครับไทยใหญ่นะครับ กะเหรี่ยง
ค่ะ
ยะไข่เนี่ยเป็นต้นนะครับ ชนชาติเหล่านั้นก็เหมือนชนชาติไทยนะครับมีภาษาพูดของตัวเองมีภาษาเขียน
อืม
เสียด้วยซ้ำนะครับมีลักษณะสัญ แสดงสัญลักษณ์แห่งความเป็นชาติเนี่ยอย่างชัดเจนและมีจำนวนและเผ่าพันธุ์เนี่ยนะครับมากกว่าคนเผ่าพันธุ์พม่า พม่ากวาดล้าง สิ้นย่ำยีแล้วก็รวบอำนาจไว้
ค่ะ
ในการเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยของไทยนะครับความหมายที่พม่าอยากจะทำก็ทำแบบนั้นนะครับคือต้องการให้หมดสิ้นชนชาติแห่งความเป็นไทยไม่ให้เหลือไม่ได้เป็นประเทศสราชแบบเดิมแล้วไม่ใช่เผาทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใช้ระยะเวลาอันสั้นนะครับ กู้เอกราชกลับคืนมาแต่การกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วมาตั้งกรุงธนบุรีเนี่ยนะครับ ในระหว่างที่ต้องทำไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องหนึ่งระวังภัยจากพม่านะครับเราเสียกรุง2310นะครับกรุงธนบุรีตั้งอยู่15ปีจนถึงพ.ศ.
ค่ะ
2325นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์มาสู่ราชวงศ์จักรี
อืม
ในช่วงรอยต่อของความเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ หลายเสียงก็อาจจะมีการพูดจาว่ากล่าวนะครับเรื่องนี้ก็นำไปขยายบทบาทในการทำให้เห็นว่าการสืบทอดหรือการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์นี้เนี่ยนะครับมีการทำให้ ยึดอำนาจนะครับของ จากรัชสมัยของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
อืมค่ะ
แต่ภายใต้ความเปลี่ยนแปลงในทางประวัติศาสตร์พงศาวดารก็จะชี้ให้เห็นว่าภายใต้บ้านเมืองเนี่ยซึ่งกำลังเกิดความระส่ำระสายเพราะเกิดความไม่สงบภายในเนี่ยนะครับ มันมีสาระอันสำคัญที่จะต้องคิดและพิจารณา นั่นก็คือสงครามระหว่างไทยพม่าพม่าเขาจ้องอยู่ตลอดเวลาหลังจากตีไทยไปได้แล้วเนี่ยนะครับในช่วง15ปีพม่าก็ทนุบำรุงกำลังสะสมแสนยานุภาพของตัวเองไปในขณะที่ไทยหลังจากที่กอบกู้มาได้แล้วก็พยายามที่จะ ยันทัพพม่าไว้ทัพพม่าก็เข้ามาตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
จนเมื่อเปลี่ยนแปลงราชวงศ์จักรีมาแล้วเนี่ยนะครับ มีศึกสงครามครั้งสำคัญ ครั้งหนึ่ง ซึ่ง ผมคิดว่าโดยประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับคนไทยอาจจะได้ยินชื่อสงครามครั้งนี้มาบ้าง แต่ว่าก็ ให้ความสำคัญกับสงครามครั้งนี้น้อยมากนะครับ
คืออะไรคะ
สงครามครั้งนี้เราเรียกว่าสงคราม เก้าทัพ
อืม
นะครับเป็นสงครามที่ สำคัญอย่างยิ่งเพราะว่า พม่านะครับได้ยกทัพเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยทุกทิศทุกทางเก้าทัพเหนือจรดใต้นะครับ
ค่ะ อืม
กะทำลายบทขยี้ ประเทศไทยเนี่ยให้หมดสิ้นชนชาติความเป็นไทยไป
อืม
หากขนาดนั้น ประเทศไทยมีความอ่อนแอภายในนะครับเกิดความไม่เข้มแข็งเกิดความไม่แข็งแรงเกิดสภาวะเหมือนจลาจลอยู่ในยุคปลายของสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยเหตุการณ์จะน่าเป็นห่วงไหมครับ
ค่ะ
เหตุการณ์จะน่าเป็นห่วงแต่เพราะการที่มีการปราบดา พิเศษขึ้นนะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1นะครับสมเด็จกรมพระราชวังบวรสุรศรีนาถเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนักรบทั้งสองพระองค์
อืม
รวบรวมประเทศให้กลายเป็นปึกแผ่นก็สามารถที่จะจัดกำลังทัพนะครับ และจัดไพร่พลทหารที่มีความรักชาติและต้องการหวงแหนปกป้องชาติเนี่ยครับสามารถในการที่จะเข้าไปยัน ทัพพม่าเนี่ยทั้ง9ทัพเอาไว้ได้นะครับ
ค่ะ
พม่าเนี่ยนะแตกร่น
อืม
ถอยทัพไปทั้ง9ทัพ
อืม
ประเทศไทยเราจึง อยู่รอดปลอดภัยมาได้จนถึงปัจจุบันนะครับไอ้นี่ก็เป็นเหตุการณ์อันสำคัญซึ่งผมคิดว่าเมื่อเราลำดับ
ค่ะ
เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพขึ้นว่า
ค่ะ
ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะครับสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์มีความ สำคัญอย่างไร ไม่ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยใครจะรู้ล่ะครับ ว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะผ่าพ้นเหตุการณ์สงคราม9ทัพขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ
อืมเราก็คงจะไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนกับทุกวันนี้
เราจะมีแผ่นดินเหมือนในทุกวันนี้หรือไม่
อืม
เราจะเป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
ประเทศสหภาพพม่าหรือไม่แล้วต้องมีชนกลุ่มน้อยในการต้องกู้ชาติรบราฆ่าฟันกันแบบทุกวันหรือไม่ก็ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือ
อืม
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1 พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
อืม ค่ะ
ที่นำพาไทยให้เข้มแข็งมาได้อยู่ยงคงกระพันมาจนถึงปัจจุบัน200 กว่าปี
ค่ะ